พิมพ์ต้องต้องต้องพิมพ์ป่ะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย วันนี้ เป็นอะไรในความรู้สึกจะเพิ่งไป เว้ยเว้ย stop
No, no, no.
โบเอ่อ sell โบ sell item and buy fuel.
<laughs> Hey, you are an English guy.
อืม I'm bad นี่เหรออ๋อนี่ไง torch เอาเอาเอาเพื่อน อืมเอา ต้องเดินทางใช่ไหมเอาเป็นว่า Dark Forest ป่าแห่งความ ป่าป่าแห่งความมืดนะครับผมนะ ตอนนี้คือ โอ้ย โอ้ มูฟ มีเธอแรกกลับไป กลับไป เออ แล้วก็ตาย นี่มันเกมอะไรเนี่ย คุณตาย sanity โดยเอ่อคุณตายโดยสติเสียสตินะครับผม อ่านี่ผมผมคือผมค่ะผมเสียสติตายนะเขาบอกว่าอย่าออกห่างจากรถรางนะครับผม มันจะทำให้มันเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับคุณนะ ไม่ให้เข้าใจเท่าไหร่อ่ะคือ refill ว่า เอ่อ refill นี้ต้องใช้ไฟเหรอ นี่ไงไฟ ในมือผมไหม ไม่ได้เหรอ Scare flame fuel ต้องหาอะไรอ่ะ นี่คืออะไร อ๋อ นี่เหรอ เข้าใจแล้ว เราต้องแบบ ถ้ามันหมดไปจะเกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ย เฮ้ย ข้างหน้ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างจอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน ไป อุ้ย อืม ตื่นเต้นจัง เป็นแมปที่แปลกๆดีนะ เป็นแนวที่ไม่คิดว่า ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นแมปผี เอาชีวิตรอดหรือ อะไรยังไงนะตอนเนี้ย ผมรู้สึกสับสนมาก ตอนเนี้ยไฟจะหมดแล้วผมรีบ ผมต้องรีบแล้ว เพราะว่าถ้าไฟหมดผมมั่นใจว่า เฮ้ย อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยไม่ใช่ละ เฮ้ย artifact ตีแม่ง อ๋อ ก็ว่าอยู่เขาบอกว่าอย่าทำลายหน้ากากอย่าทำลายหน้ากากเราทำลายปุ๊บตายปั๊บเลยฮะ สังเกตสถานที่ นี่ไงนี่ไงจะหยุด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  ลองดูไหมลองลองไปดูกัน เผื่อมี artifact อะไรอย่างงี้ มาทางนี้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนวิ่ง วิ่งเลยว่ะ เออเออ ไม่มีผักอย่างเงี้ยโคตร ก็คือเกมมันน่าจะเป็นแนว อันนี้มากเลยนะครับผมนะ มีหน้ากากเป็นของตัวเองนะครับผม เราหยิบของกันเนาะ เออหยิบของหยิบอะไรเรียบร้อย เพื่อนจะติฟิลทำไมอันนี้ของมีค่านะเนี่ยเอ๊ะอย่าทิ้งสิ ทุกคนจะมีหน้าที่แตกต่างกันนะครับผมหน้ายิ้ม หน้าไร้ความรู้สึกนะครับผมไอ้ไอ้หน้าเบื่อหน้าโกรธนะครับผมนี่ไอ้คนนี้ครับผมจะเรียกนายว่านายเบื่อนะ วันนี้นายเบื่ออันนี้ก็เป็นวันนี้นายยิ้มแย้ม วันนี้นายไม่มีความรู้สึกแล้วกัน ไปเพื่อนเรา <laughs> เราพร้อมออกเดินทางกันหรือยัง ไป ไปกันเถอะไป ข้าวนะครับผมนะ อันนี้ถุงข้าวเอ้ย ลิกปะ ข้าววะ เฮ้ยจอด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  จอดจอดจอด ไอ้นี่ของใหม่หรอกก็แบบโมโหมากโมโหไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ยน้ำมันเหรอ เฮ้ยมีฟิวด้วยนี่ราคากี่บาทเจ็ดสิบบาท โอ้ย ไม่มีตังค์เลยต้องเอามาขายป่ะ นี่ไง โยนโยน ใช่ป่าวะ อ๋ออย่างงี้เอ้ยเข้าใจแล้ว อ๋ออย่างงี้นี่เองโอเคโอเคโอเค เอ้า เบื่อนาย เบื่อนายไร้ความรู้สึกยิ้มแย้มไปไหนแล้ว แค่นั้นน่ะ เฮ้ย พิมพ์ต้องต้องต้องพิมพ์ป่ะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มานี่ เบื่อนายไร้ความรู้สึกจะเพิ่งไป <laughs> บูเวเว stop
No, no, no. <laughs>
บูเอ่อ sell บู sell item and buy fuel
Hey, you are an English guy.
อืม I'm bad I'm bad English sorry
Oh, we we are, we are also bad at English, so don't worry.
จะสื่อสารกับเขายังไงดีนะอ่า
We, we are we all, all of us in V C, Discord V C.
Yeah. Yes, now uh
Fuel is done. We have to do something. We have to do something.
yes,
Wait.
we we got a sale item.
We are new to this game. We are new to this game, so we don't know what to do.
Mm, yeah, I play this game uh three time three time before. I think uh
Three times. All right, all right.
maybe yeah, maybe I can play pro player. Uh we should uh buy uh pin uh fuel and take artifact and sell. <laughs> Uh yeah,
We need fuel. All right, all right.
we should uh
All of us, all of us gonna leave.
yeah, we should uh go back uh machine machine.
Bye bye. We are going to play different game. Uh, We are cooked. I don't know how to play this game, so we are quitting.
Okay, bye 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 bye.
The rage quitting. Bye bye.
Okay, bye bye.
Have a nice day, bro.
Yes. ภาษาอะไรผมมั่วตัวไปหมดเลยนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เกมนี้น่าสนใจนะ เดี๋ยวผมลองมาแบบตั้งใจเล่นดูแล้วก็ดูว่าผมจะไปถึงขนาดไหนนะครับผมนะ โอเค ตอนนี้ก็บ๊ายบายครับ